ตา เห็นแล้ว เห็นหม่องแล้ว เข้าใจไหม นี่เหรอ ของแท้ไอ้พ่อตาบอก ก็เลยพ่อตาเลยว่าปืนยิงบ่ออก ผมก็เลยว่ามีแต่ความดีแค่นั้นแหละ ปืนยิงบ่ออก สูบยาก่อน เห็น ผมเห็นอยู่ เห็นตำหนิอยู่ นี่ นี่ตำหนิ เห็นไหม นั่นแหละ ถ่ายได้แล้ว นั่นแหละ ตำหนิ ตำหนิ มีตำหนิ เดี๋ยวไป ห้ามจ่มให้ผัวเด้มึง เราบอก เดี๋ยวไปพ่อ เก็บสะสมไว้ แนวหมู่นี้ก็ โอ้ ของแท้นี่ ว่าสิบอกหยังกันเนาะ สู้เกียรติหนูสลุงอีกได้วะเนี่ย โทรมาติดต่อนะมึงเด้อ ประมาณแสนกว่าเนี่ย แสนกว่า ประมาณแสนสาหัสเนี่ย ว่าจะออกคลิปยูทูบไปนำนะ ไปโรงพยาบาลเข็มก็ยังงอนั่น เข็มหมอน่ะ ว่าพกไปนำเนาะ หมอเปลี่ยนเข็มอยู่ สักเข็มมันอะไรเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเข็ม เข็มแทงบ่เข้าเด้อ ไปฉีดยา หมอเปลี่ยนห้าเข็มแล้ว หมอโรงพยาบาลสกลนครน่ะเนาะ ไปฉีดยาโรคตับอ่อนนะ ไวรัสตับอักเสบบีเนาะ ห้าเข็ม ห้าเข็มครับ เข็มแทงบ่เข้า จากหัวตัวอีพ่อ ห้าเข็มแล้ว งอมัด ว่าอยู่ชั้นหนึ่ง ย่างมาถามเราเลย โทรไปถามเราเลย เฮ้ย แต่ว่า 30 บาททุกโรค 30 บาท ผู้ใดยกเลิกคณะรัฐบาลไทย ตาย 30 บาทรักษาทุกโรค โอ้ย หาเงินซอยคนบ่แม่นน้อยๆ เด้อ แนวเอานี่ 30 บาทรักษาทุกโรค ผู้ใดยกเลิกคณะรัฐบาลไทย มึงตาย เข้าใจไหม ได้ยกเลิกบัตร 30 บาทรักษาทุกโรค โอ้ย หาลางเทื่อหลวงปู่ลาวบ่มีญาติโกโหติกาเนาะ เวลาไปวัดแม่นบ่ล่ะ อยู่วัดอยู่วา เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง หาหลวงปู่ลาวบ่มีญาติเนาะ เป็นลูกกำพร้า แม่นบ่ล่ะ ลูกกำพร้าไปบวช บวชตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่เนาะ บ่มีพี่บ่มีน้องเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เวลามาหาหมอแม่นบ่ล่ะ หมอ 30,000 บาท อ้ายา หลวงปู่ก็สิตายแล้วเนาะ แล้วก็เลยว่า ห่วย หลวงปู่บ่มีพี่บ่มีน้องเด้อว่า บ่มีรายการพิเศษอะไรบ่ 30 บาทรักษาทุกโรคเนาะ ยกเลิกลองเบิ่งแล้ว ชัวร์ ซ้ำบุญมีบุญธรรม ยังบ่ได้เครื่อง อดิศักดิ์ ธานีเนียม อยู่ไสล่ะ บอกว่าหมู่ปอยฝ้ายมาลัยพร ลาวเป็นหมู่ปอยฝ้ายมาลัยพรนี่นะครับเด้อ อาจารย์บุญมีบุญธรรม แต่เฮ็ดงานอยู่สรรพากร สรรพากรภาค 10 อุดรธานี อย่าไป เมื่อวันนี้ เป็นแสนมันประเทศนี้ สู้เกียรติหนูสลุงว่า ให้แสนหนึ่ง ให้แสนหนึ่ง นี่ครับ ลูกประคำ ของแท้นะครับเด้อ ของแท้มาจากนครพนมครับ ของแท้เลย เอาไปเก็บสะสมไว้ ห้อยไว้ ห้อยไว้ในห้อง ห้อยไว้จะเบิ่งเวลา โอ้ย ขนหัวลุกบอกมาเลย โอ้ย ห้าเข็มเปลี่ยนเหรอ ถามเราเลย เข้าใจไหม